รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ตลาดสดพระราม 4 ขอพาคุณผู้ชมมาหาอะไรแซ่บๆกินสำหรับคนที่กำลังจะจัดปาร์ตี้ปาใจ วันนี้ก็เลยพามาที่ตลาดคุณยิ้ม แยกอุดมสุขบางนานี่เองค่ะ มาถึงปุ๊บถึงกับตกใจ คนเขายืนรออะไรกันแน่นทางเข้าตลาด เจ๊บุโกะซอกแซกเข้าไปดูถึงรู้ว่า อ๋อ เขายืนรอยำ ร้านเอ๊ะอะยำของไก่น้อยและดนสองสามีภรรยากันจะหนูว่าแต่ยำอะไรทำไมก็ถึงต่อแถวยาวเบอร์นี้ไปดู
โอ้ยตายน่ากินจังเลยอ่ะ
จุกเลยค่ะ
โอเคยำหมูสับจุกๆขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้มาบุกถึงที่แล้วมีคนบอกว่ายำร้านเธอเนี่ยมันจุกเวอร์กับหมูสับกี่บาท
80 บาทค่ะอันนี้เพิ่มหมูสับ80 บาท
เธอขายไม่ทันหรอกจ้ะเพราะว่าคนมารอเยอะถ้าอร่อยก็บอกอร่อยถ้าไม่อร่อยกรีซเลยนะเธอหมูสับจุกมาก80 บาท
รีดไหมคะ
จัดจ้านในย่านนี้เธอ
จัดจ้านย่านอุดมสุขจริงค่ะ บอกเลยและไม่แปลกใจเลยทำไมแถวยาว คุณดูปริมาณนี่คือยำหมูสับที่แท้ทรู หมูสับล้นกล่อง ซึ่งความจุกของหมูสับนี่แหละค่ะ ไปเตะตาชาวโซเชียลจากคลิปไวรัลของทางร้าน เท่านั้นแหละ ร้านก็ปัง คนมาต่อแถวยาวอย่างที่เห็น โดนเนี่ยแจกบัตรคิวฉ่ำ
ตอนนี้คิวไปที่60แล้วคนมารอคิวตั้งแต่กี่โมงอะ
ล่าสุดมีมาบ่าย 2 โมงมารอมานั่งรอ
มาเอาบัตรก่อนหรือว่ายังไง
ไม่พี่เขาจะมานั่งรอแต่เราจะแจกพร้อมกันก็คือ4 โมงเย็นนะคะใช่
เริ่มยำ4 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือขายจริงๆก็คือจนถึง
ประมาณ2 ทุ่ม
2 ทุ่มก็หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกคนมายืนรอหมดคุณพี่มาตั้งแต่กี่โมงจ้า
พอพี่แก
เพิ่งมาเหรอได้คิวเท่าไหร่อ่ะ คิวที่53แป๊บเดียวเดี๋ยวนี้มาช่วยกดช่วยยำคุณแม่คิวเท่าไหร่จ๊ะ58แป๊บเดียวคุณแม่แป๊บเดียวคุณพี่คิวเท่าไหร่จ๊ะ54เลขสวยถ้า56ลดเลย
เอ๊ะอะยำเปิดหน้าร้านแจกบัตรคิว4 โมงเย็นค่ะ แต่คนมารอรับนี่สิคะบางคนมาตั้งแต่บ่าย 2นอนคุณพระเขาก็เลยมีระบบแจ้งเลขคิว ให้ดูหน้าร้านกันเลย เพราะลูกค้าเยอะจะได้ลดขั้นตอนการเรียกลูกค้ามารับของลง ถึงคิวตัวเองปุ๊บก็มารับของได้เลย นาทีนี้ต้องยอมรับว่าร้านเขาปังจริง
คุณนุเดิน
สวัสดีครับ
บุกถามเลยสิอยู่ๆมันดังขึ้นมาได้ยังไงอ่ะเขายำไม่หยุด ถามเธอก็ได้
ได้
อยู่ๆมันดังขึ้นมาได้ยังไงจ๊ะ
เกิดจากการถ่ายคลิปลง TikTok นะคะถ่ายเล่นนะไม่แฟนหนูเป็นคนถ่ายหนูก็จะยำอย่างเงี้ยแหละแต่แฟนหนูก็จะถ่าย
เธอถ่ายเองเหรอ อ๋อคุณผู้ชาย
ค่ะ
ครับ
ถ่ายลง TikTok
ใช่ครับถ่ายลง TikTok ครับ
แล้วคืนแรกคือแตกเลยไหม
ยังไม่แตกครับประมาณสัก2 วันจ้ะ
2 วันหลังจากนั้น
ใช่ครับ
แตกเลย
หลังจากนั้นคนก็เริ่มตามมาบอกผมก็ยังตกใจอยู่เพราะว่าคนเขาบอกว่ามาจาก TikTok TikTok พอไปดูยอดวิวเอ้ายอดวิวมันขึ้นเรื่อยๆครับ
ยอดวิวสูงสุดจากคลิปนั้นที่ลงกี่ล้าน
ตอนนี้2 ล้านแล้วครับ
2 ล้านวิว
ใช่ครับ
อุ้ยฉันไปทำยอด TikTok มันดีกว่า
ครับ
แบบนี้เขาเรียกโซเชียลเป็นเหตุสังเกตได้ เราลองไปดูคลิปที่ดนถ่ายลง TikTok แล้วเป็นไวรัลซึ่งลงไว้เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ยอดวิวขึ้นไปที่ 2.7 ล้านวิวแล้ว และมียอดแชร์กว่า 15,000 ครั้งเลยทีเดียว
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอยเอาเร็วข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนมหม้อแกงราคาไม่แพงรับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
ผ่านไป 4 เดือน คนก็ยังไม่ซาจา ลูกค้ามาแล้วมาอีกเกิดการซื้อซ้ำไม่แผ่วเลย
หลังจากนั้นก็คือคิวเต็มแบบนี้เลยเหรอโดน
ใช่ครับใช่ครับพี่ประโก
โอ้โห แล้วปกติวันหนึ่งเนี่ยเขารับกี่คิวจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
วันหนึ่งเนี่ย
200 200
200 คิวแต่ช่วงนี้เกินมานิดหน่อยครับประมาณ250 คิวได้
250 คิว max ต่อวันเดี๋ยวนี้อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ยำกัน3 คนตรงนี้นะ
3 คนตรงนี้นะครับ
ช่วยกันนะเธอเนาะ
ใช่ครับผม
เธอรับคนช่วยเพิ่มไหมล่ะเดี๋ยวฉันมาช่วยเธอขายก่อนดีไหม
ดีครับ
หน้าร้านตรงนี้เขาขายกันแค่ 3 คนค่ะ แต่สาย support เขาอยู่ที่ร้านที่เช่าเตรียมของอยู่ในซอยใกล้ๆตลาดนี่แหละ เตรียมกันตั้งแต่ช่วงเที่ยงเพื่อขายเย็น ดนบอกว่าขายยำเหมือนจะไม่มีอะไรค่ะ แต่งานค่อนข้างจุกจิก ของสดก็ต้องล้างก็ต้องทำความสะอาดให้ดี สารพัดผักก็ต้องล้างต้องหั่น ส่วนหมูสับนั้นก็ต้องลวกไปขายไปค่ะ เพราะวันวันหนึ่งเขาใช้หมูสับเยอะมาก
เธอใช้หมูติดมันหรือเปล่าหรือใช้หมูเกรดไหน
เกรดบิ๊กซีเลยค่ะไม่รู้เกรดไหนพี่บิ๊กซีมาส่งหนูทุกวันเลยใช่หนูมีใบรับรอง
เอาหรอ เมื่อกี้บุโกะชิมแล้วหมูสับเขาไม่มีมันนะเธอมันน้อย
หมู80
หมู80มัน
มัน 20
20
แล้วอย่างอื่นล่ะ
กุ้งปลาหมึกอย่างเงี้ยวันละ20-30 กิโลค่ะทุกวันเลยจากปกติวันละ 4-5 กิโลค่ะพี่ปุ๊กใช่
แต่หลักๆที่ขายดีก็คือเป็นหมูสับอ่ะเนาะเธอเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นหมูสับมาจากหมูสับก็อัดหมูสับเลยค่ะตอนนี้
แต่เธอรู้ไหมว่าร้านเธอมันสะอาดไง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มันดูเป็นแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่อิเล็กเขะค่ะ แล้วคนกินเขาก็มาหน้าร้านเขาก็เห็นเลยเขาก็เลยรู้สึกแบบว่าเออไว้วางใจเธอแล้วเธอทำเป็นเซ็ตๆโตๆเลยเลิศเลย วันหนึ่งใช้หมูสับเยอะไหม
เยอะอยู่ค่ะ
กี่โล
ทุกวันนี้อยู่ที่ประมาณ100กิโล100กิโล
เธอพูดจริงพูดเล่น
หนูพูดจริง
ล้มหมูเองปะเนี่ย
น้ำยำของที่ร้านมี 2 แบบนั่นก็คือปลาร้าและไม่ปลาร้า ขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าแซ่บจริง
ก็ลองผิดลองถูกอยู่นานไหมจ๊ะ
ใช่ทำแล้วก็ชิมด้วยทำแล้วก็ชิมด้วยปีหนึ่งเนี่ย
แล้วยำมันเยอะนะเธอเดี๋ยวทำไมเธออยู่ๆเธอมาอยากขายยำล่ะเธอไม่อยากขายอย่างอื่นล่ะ
ทานไม่อิ่ม
กว่าจะดังอย่างเงี้ยนอกจากความอร่อยแล้วหนูมีมูเมอร์อะไรปะ
แต่ถ้าเรียกเฮียเขาจะไม่ขายนะ
เจ๊แจ้ เอาเกาเหลาให้หนูที่หนึ่งจ้าเจ๊แจ้
ได้ค่ะ
อาลัด ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เอ๊ะอะยำ ร้านอยู่ตรงทางเข้าตลาดคุณยิ้มแยกอุดมสุขบางนาค่ะ ร้านนี้เปิดมา 3 ปี แต่โชคดีได้แรงโซเชียลส่งทำให้ร้านแตกร้านแตนขายดีไม่ไหว และสิ่งที่มากับความปังของร้านก็ดราม่านี่แหละค่ะจนถึงขนาดต้องรีบออกมาทำคลิปชี้แจงกันเลยทีเดียว
สวัสดีครับจากเหตุการณ์ที่ลูกค้ามีการคอมเมนต์เข้ามานะครับร้านขอมาอธิบายนิดนึงนะครับผมก่อนอื่นเลยร้านต้องขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารหรือเข้าใจผิดใดๆก็ตามนะครับผมพื้นที่ของร้านเองด้วยความจำกัดนะครับเป็นพื้นที่ของตลาดและเป็นแผงลอยนะครับลูกค้าที่เดินทางมาร้านเองไม่สามารถที่จะให้มารอคิวหรือให้มาถึงก่อนนะครับได้ลำดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ร้านจึงมีการรับคิวพร้อมกันตอน4โมงเย็นนะครับโดยให้เขียนเมนู ใครที่เขียนเมนูเสร็จแล้วมายื่นให้พ่อค้าพ่อค้าจะมีการแจกบัตรคิวให้ก่อนนะครับเป็นบัตรคิวที่ 1 พอเขียนบัตรคิวเสร็จนะครับร้านก็จะมีป้ายแจ้งเตือน หรือมีเครื่องแจ้งเตือนนะครับว่าถึงคิวเรียบร้อยแล้วมารับของมารับรายการสามารถมารับได้เลยนะครับ นี่เป็นวิธีการจัดการคิวของที่ร้านนะครับ ส่วนยังไงแล้วนะครับ ที่ลูกค้าคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ร้านเองก็ยังต้องขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนการที่ลูกค้ามีการสั่งซื้อไว้แล้ว เขียนรายการเรียบร้อยแล้วไม่มารับออเดอร์ที่ลูกค้าเขียนไว้ร้านได้เอากลับมาให้พนักงานทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคิวของร้านเองนะครับจะสามารถบริการให้ลูกค้าได้อยู่ที่ประมาณ 250 คิวต่อวันนะครับ ของจะหมดพอดีในช่วงเวลา 2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่งขอบคุณนะครับ
ทางร้านเองก็พยายามบริหารจัดการเพื่อให้บริการลูกค้าได้เร็ว และครบถ้วนกันทุกคน เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็ต้องใจเย็นๆนะคะ
เออาร์เออาร์ก็กินยำเออาร์ก็กินยำ
เอะอะเลยเอะอะ
เออาร์ยำค่ะ
ทำไมเอะอะยำอ่ะเพราะปกติมันต้องเอะอะป่ะ
ใช่
ทำไมเป็นเอะอะยำ
อยากให้มันมีอะไรก็เลยใส่เลข7ลงไปข้างบน
เอะอะเอะอะยำเอะอะยำแล้วก็กลายเป็นดังไปเลยเธอพี่ถามหน่อยกว่าจะดังอย่างเงี้ยนอกจากความอร่อยแล้วหนูมีมูเมออะไรปะ
ใช่ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูไปมูหรือเปล่าหนูก็ไปไหว้ทุกวัดเหรอพี่
มีปะ จริงเหรอ
ใช่หนูก็ไม่รู้วัดไหนอะก็ไหว้พระปกตินั่นแหละ
แต่พี่พูดตรงๆเลยป่ะมันอยู่ที่ความขยันของเธอ
ใช่ไหม เนี่ย
ถ้าเธอนอนอยู่บ้านเธอมูไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยเธอหรอกนี่เธอทำกับข้าวอร่อยด้วย
ใช่ไหม
กว่าจะมาเป็นเอ๊ะอะยำไม่ง่ายค่ะไก่น้อยกับดนใช้ความพยายามและความใส่ใจทุกอย่างขายของแรกๆเนี่ยเดินซื้อของที่ตลาดเองเตรียมของเองไม่มีลูกน้องช่วยทำทำกัน2คนและก่อนที่จะมาขายยำไก่น้อยก็ขายอย่างอื่นมาก่อนไข่ปิ้งก็เคยขายยำขนมจีนก็ขายมาแล้วและก็มาลงเอยที่ยำนี่แหละ
แล้วยำมันเยอะนะเธอเดี๋ยวทำไมเธออยู่ๆเธอมาอยากขายยำล่ะเธอไม่อยากขายอย่างอื่นล่ะ
ชอบทานยำเวลาไปซื้อร้านอื่นนะเขาให้น้อยเราทานไม่อิ่ม
ก็เลยคิดเลยว่าจะต้องมาเปิดร้านยำแน่นอน
ใช่ค่ะน้อยชอบ
แล้วเธอมีสูตรเหรอตอนแรกอ่ะ
ไม่มีหรอกค่ะแต่ไม่มีสูตรในการทำแบบยำนี้นะแต่ว่ามีสูตรในการทำน้ำยำแบบเราก็ทำแบบส่งไปเรื่อยๆทำงานด้วยแล้วก็ส่งน้ำยำไปด้วย
หนูทำต่อไปเรื่อยๆ
ได้ใช่
ก็คือหนูว่าเรียนรู้จากการทำด้วยตัวเองหมดเลยน้ำยงน้ำยำก็เป็นสูตรเราอะสิ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ลองผิดลองถูกอยู่นานไหมจ๊ะ
ใช่นานอยู่ค่ะเพราะว่าก็ทำแล้วก็ชิมด้วยทำแล้วก็ชิมด้วยกว่าจะแบบว่ามันลงตัว
กว่าจะลงตัวใช้เวลานานไหมน้ำยำเนี่ย
นานอยู่นะคะประมาณปีหนึ่งเนี่ยแหละกว่าจะออก
อุ้ยปีหนึ่งนานนะเธอ
ก็หนูทำงานด้วยไงหนูก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเงี้ยว่ามันต้องแบบต้องเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ค่ะไม่ได้ขายขายออนไลน์ตอนแรกขายออนไลน์เฉย
อ๋อ ขายที่นี่ตั้งแต่แรกเลยไหม อ๋อ คือทำออนไลน์ก่อนตอนแรกหลังเลิกงาน
ๆใช่ใช่ค่ะ
แต่พอหลังจากเลิกปุ๊บออกจากงานปุ๊บก็มาทำเต็มตัวแล้วก็ปักหลักขายที่นี่เลย
ใช่อ่ะ ใช่ค่ะก็มาขายที่นี่เลย
เราเคยพูดในรายการตลาดสดพระราม4หลายครั้งว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครค่ะไก่น้อยและดนก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งเป็นคนที่มีความพยายามและความอดทนจนโชคชะตาเข้าข้างจากพนักงานประจำทำน้ำยำสูตรเด็ดขายออนไลน์และจากน้ำยำออนไลน์ก็เอามาต่อยอดขายยำจนปังแบบทุกวันนี้ซึ่งนอกจากยำหมูสับที่คนแห่มาชิมกันแล้วที่ร้านก็ยังมียำอื่นๆที่ขายดิบขายดีไม่แพ้กันโดยเฉพาะเหลาทะเลหรือยำทะเลรวมที่เขาใช้หมึกสายเป็นพระเอกกินกับน้ำยำของไก่น้อยมา มันเข้ากันดีเชียว
แต่พี่ขอสั่งยำทะเลรวมสักที่หนึ่งนะใส่แต่ข้าวโพดอย่างเดียว
ได้ เอาไม่เอาผักอันนี้
ใส่อย่างอื่นที่หนูทำเลยแต่ว่าขอเป็นปลาหมึกทะเลวิรับ250คิวต่อวันเนาะเลิศนะคุณพี่สวัสดีจ้า
ได้
เธอมาซื้ออะไรกันจ้าสองคนเนี้ยเพื่อนเธอน่ารักนะ ทานยำกี่กล่องจ้าวันเนี้ย ซื้อ3กล่องกินกันพอเหรอ3กล่องอ่ะหื
ช่วงเวลานี้เจ๊บุโกะก็ขอทำการแสดงเพื่อให้คุณลูกค้าที่ต่อแถวอยู่นั้นเกิดความผ่อนคลายหายหงุดหงิดซะหน่อยคุยเล่นกันไปหยอกเอิงกันไปกับลูกค้าเพราะกว่าบางคนจะถึงคิวโอ้โหมี 1-2 ชั่วโมงซึ่งไก่น้อยบอกว่ายำที่ร้านเนี่ยจ มีให้ลูกค้าเลือกได้ว่าจะราดน้ำยำไปเลย หรือจะแยกน้ำยำกลับบ้านก็ได้ โดยน้ำยำของที่ร้านมี2แบบนั่นก็คือปลาร้าและไม่ปลาร้า ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบโลด แต่สิ่งที่ไม่ต้องเลือก นั่นก็คือความแซ่บของน้ำยำ บอกเลย ขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าแซ่บจริง
น้ำยำก็จะมี2แบบมี2 แบบน้ำยำแบบขวดเล็ก59
ใช่
2ขวด100แล้วขวดใหญ่ 180
ใช่ ใช่ค่ะยังเลยค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ
ไม่เปิดแล้วเขาไม่เปิดออนไลน์แล้ว
เปิดไม่ทัน
เปิดไม่ทันหรอกเนาะเธอเนาะดูสิ
ใช่ อยากเปิดอยากเปิด
อยากเปิดแต่ตอนนี้คือขายให้ทันก่อน
ใช่ ไม่มีค่ะพี่
อยากซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อไปเลยเหรอเธอ
ใช่อยากซื้อก็ซื้อใช่ค่ะให้เขาซื้อไปเลยค่ะ
ก็คือว่าคนหนึ่ง10 กล่องก็ได้
ใช่
ไม่ว่า
ซื้อไปเลยค่ะให้เขากินจุกๆอิ่มๆไปเลยค่ะ
ใครที่มาซื้อที่ตลาดคุณยิ้มไม่ได้ช่วงนี้ก็ต้องอดกินไปก่อนนะจ๊ะเขายังไม่ได้เปิดขาย Delivery ค่ะเพราะแค่หน้าร้านก็มือระวิงขายไม่ทันแล้วแต่มีคนมารับหิ้วนะเธอสร้างรายได้ให้คนรับหิ้วอีกช่องทางหนึ่งดีดีนี่ตั้งแต่เจ๊บุ๊กมาถึงเนี่ยไก่น้อยกับดนมือไม่เคยหยุดเลยล่ะค่ะจนเจ๊บุ๊กไม่กล้าขอเข้าไปทำยำกินเองเลยเพราะเห็นสายตาลูกค้าที่ยืนรอแล้วร้านนี้ผ่านก่อนจ้าทั้งสองก็ทำไปคุยไปไม่มีหยุดไก่น้อยเล่าย้อนให้เจ๊บุ๊กฟังว่าเมื่อก่อนก็เป็นสาวออฟฟิศนี่แหละค่ะเป็นคนชอบแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมสวยรวมไปถึงเล็บชอบมากชอบเพ้นชอบทำแต่ตั้งแต่มาขายของเมื่อ3 ปีที่แล้วกลายเป็นมนุษย์ไม่ห่วงสวยเลยละจ้าเล็บเนี่ยไม่ต้องพูดกุดหมดแล้ว
แต่ก่อนชอบทำเล็บเหรอเธอเหมือนฉันเลยนี่ฉันขาดไม่ได้เลยนะ
ใช่ ใช่โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
เพราะถ้าเกิดฉันไม่ทำเดี๋ยวฉันเป็นผู้ชายทันทีเลยเธอ สมัยก่อนก็ชอบแต่งตัว
<laughs> อืม
แต่พอเป็นแม่ค้าแม่ขายเราก็ต้องแบบ
ไม่ได้เลยตอนนี้
ลดการทำเล็บลงต่างๆแต่ว่าเธอยังแต่งตัวสวยทุกวันนะ
ใช่ค่ะ ต้อง
ต้องนิดนึงมะ
ต้องนิดนึงให้สะอาดสะอ้านนิดนึงค่ะมาหน้าร้านให้ลูกค้าแบบ
มันต้องสวยอะนะเธอเนาะกว่าจะมาโดดเด่นโด่งดังได้ขนาดนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมา3 ปีล้มลุกคลุกคลานยังไงเล่าให้ฟังนี้คือหนูขายยำตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ไม่ค่ะหนูก็ทำงานประจำทำงานประจำมา8 ปี
ทำโลจิสติกมาก่อน8 ปีเลยเหรอ
ใช่
รายได้เป็นไงตอนนั้น
ได้รายได้ดีนะคะแต่แบบรู้สึกว่าแบบมันต้องมีอะไรทำเป็นของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยเราก็อายุเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาเปิดร้านยำ
คุยไปด้วยทำไปด้วย
เนี่ยนั่นแหละ
พอพี่คิดว่าการเป็นเจ้านายตัวเองมันรอดที่สุดแฟนตอนแรกก็ทำที่เดียวกันไหม
ใช่ไหม งาน ที่เดียวกัน
เธอพบรักกันที่ทำงานเหรอโดน เหรออยู่ในออฟฟิศออฟฟิศ
ประสานงานประสานงาน
ประสานกันไปประสานงานประสานงานเลยคราวนี้
ใช่ครับ
ดนเพิ่งจะออกมาช่วยไก่น้อยทำร้านจริงจังเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะเพราะเห็นว่าร้านไปได้และคนเริ่มเยอะไก่น้อยคนเดียวไม่ไหวแน่ๆดนก็เลยตัดสินใจออกจากงานประจำมาช่วยกันทำช่วยกันขายเลิศเวอร์
ตลาดคุณยิ้ม
ครับสวัสดีครับ
ระวังเปื้อนปากนะครับอร่อยไหมคะใส่เท้ากล้วยเหรออันนี้ไม่ค่อยกิน
เป็นขนมโบราณของจีนนะคะ
ขนมหัวประกาศไหม
ค่ะทำจากหัวผักกาดใช่
อ๋อ เกาเหลาที่หนึ่งเดี๋ยวหนูจะนั่งกินตรงนี้แหละนะคะเฮียขา
แต่ถ้าเรียกเฮียเขาจะไม่ขายนะครับ
เขาเขียนว่า
เจ
เจ๊ก็ได้ทำไมเจ๊ไม่บอกหนูล่ะคะเจ๊แจ้ เอาเกาเหลาให้หนูที่หนึ่งจ้าเจ๊แจ้
ได้ค่ะ
อาลาด ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยอิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ ชิมยำหมูสับจุกๆของเอ๊ะอะยำกันไปแล้วเจ๊บุโกะก็ขอเดินย่อยซะหน่อยค่ะปีใหม่นี้ใครจะมาตุนของไว้จัดปาร์ตี้แนะนำเลยตลาดคุณยิ้มเดินทางสะดวกใครจะมารถไฟฟ้าก็ได้รถขนส่งสาธารณะก็ถึงรถส่วนตัวก็มีที่จอดแถมของในตลาดมีทั้งของสดของแห้งอาหารการกินพร้อมสุดงั้นเราไปเดินช็อปกับพี่ตั้มผู้จัดการตลาดคุณยิ้มกันเลยดูท่าวันนี้เจ๊บุ๊กจะเดินตลาดด้วยความ happy
ตลาดคุณยิ้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการตลาดแต่ก่อนผ่านไปผ่านมาชื่อตลาดไม่ใช่ชื่อตลาดคุณยิ้มสักหน่อย
ใช่ครับเดิมทีชื่อตลาดอุดมสุขครับ
ทำไมเปลี่ยนเป็นตลาดคุณยิ้มล่ะคะ
ใช่อันนี้เราเข้ามาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตลาดนี้ครับได้เข้าปีที่3แล้วครับ
ถึงว่าตลาดดูสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวให้คุณตั้มพาบุโกะเดินชมตลาดหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ ครับผม ได้เลยครับยินดีครับผม
เชิญเลยค่ะ feel แฟน
อ่ะจะ feel ไหนก็เดินเลยจ้ะพี่ตั้มบอกว่าจริงๆตลาดคุณยิ้มเนี่ยฟังแล้วหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อแต่ถ้าบอกว่าที่นี่คือตลาดอุดมสุขเก่าหลายคนร้องอ๋อเลยเพราะตลาดแห่งนี้อยู่คู่คนอุดมสุขมาหลายสิบปีค่ะแต่ทางพี่ตั้มได้เข้ามาพัฒนาให้ตลาดน่าเดินน่าซื้อยิ่งขึ้นนั่นเอง
ตลาดเราก็จะแบ่งโซนนะครับอันนี้เป็นโซนตลาดสดแล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นโซน
ค่ะ อ๋อ
food court ครับผม
ในตลาดมีของขายหลายอย่างบุโกะเห็นแต่ละร้านเขาก็ปรับตัวนะให้มีโซเชียลมากขึ้นถูกต้องไหมคะสวัสดีค่ะนอกจากยำ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
ที่เรียกว่าตอนนี้ดังมากตลาดแตกแล้วยังมีร้านอะไรอีกคะ
อ่า เดี๋ยวกุยช่ายครับเดี๋ยวลองกุยช่ายกันนี้ก่อนเลยได้อร่อยมาก
จริงเหรอโอ้ปับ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 อาหมวยกุ้ยช่าย
ใช่ อันนี้จะเป็นกุยช่ายสูตรของที่บ้านเลยอะ
หรอแล้วอย่างนี้คือขายยังไงจ๊ะ
อันนี้ตกแผ่นละ20ค่ะ ชุดละ40ค่ะ
งานบุโกะอยากซื้ออย่างเงี้ยกินเลยเอา 40เธอข้างหลังปั้นอยู่เหรอจ้าเธอ
จ้ะ ปั้นอยู่ค่ะ
ปั้นเนาะเป็นแนวปั้นนะหนูเนาะ
อาหมวยกุยช่ายปั้นไปนึ่งไปขายไป handmade กันสุดๆหลังร้านแบบนี้เลยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสดใหม่และอร่อยแน่นอนไม่เชื่อไปถามเจ๊บุ๊กดู
เอานี้ชุดหนึ่งด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวชิมก่อนคุณตั้มต้องดูสิว่ามันอร่อยจริงเปล่าเดี๋ยวบุโกะอ่ะจะยังไม่กินหรอกนะบุโกะจะให้คุณตั้มกินก่อนจะได้รู้ว่าอร่อยจริงไหมชิมค่ะ
ได้ครับผม
ระวังเปื้อนปากนะคะปกติไม่มีอร่อยไหมคะ โอ้ยร้อนๆเนาะ
ได้
ค่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยมาก
เพราะตัวที่ขายดีจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวมีให้ชิมด้วยนะคะ
อุ๊ยอันนี้อร่อยจังเลยอ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้จะเป็นกุยช่ายอะค่ะเป็นกุยช่ายแป้งบาง อันนี้ไส้
กุยช่ายแป้งบาง
ใช่ไส้ของเราจะไม่เหมือนที่อื่นนะลองชิมดูก่อน
อย่างนี้กี่บาทจ๊ะ
อันนี้ลูกละ10จ้ะ
ลูกละ10 บาทแป้งบางมากเหมือนไม่ได้ใส่แป้งอ่ะ เวลาเขากินทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาช้อนนะคะ
ใช่ทั้งคำนะครับ
อันนี้ขนมผักกาดจ้ะใส่ในถ้วย เอาอันนี้
นะ
ขนม
ขอทิชชู่นะครับ
น้ำอร่อยมากเลยอ่ะ คุณพี่อร่อยเวอร์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่เท้ากล้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นขนมโบราณของจีนนะคะ
อันนี้ไม่ค่อยกินเหมือนอันไหมคะขนมหัวประกาศไหม
ใช่ ค่ะถ้าภาษาไทยก็จะเรียกขนมผักกาด ทำจากหัวผักกาดใช่
อ๋อ สูตรเด็ดของเราอยู่ตรงไหนอะค่ะมา2 ปีไม่ขายดีจังเลยอะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นสูตรของเราอะทั่วไปเขาจะคลุกน้ำมันใช่ไหมคะแล้วก็มาห่อนึ่งเลยแต่ของเราคือทำสุกทุกไส้ของเราจะทำสุกอย่างเผือกมันม่วงเราจะไม่ได้ผัดน้ำมันเลยเราจะเป็นผัดน้ำ
อ่า
ชูรสเราก็ไม่ได้ใส่ทุกรายการจะไม่มีชูรสจะเน้นสุขภาพ
นอกจากกุยช่ายในตลาดยังมีของกินอีกเพียบทั้งของข้าวของหวานของกินเล่นกับข้าวกับปลาเอ่ยของสดพร้อมปรุงหรือจะเป็นอาหารพร้อมทานก็อร่อยอย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้ต้องปักหมุดมาชิมเลยจ้า
เนื้อร้านเฮียอร่อยมากมันเลิศตรงส่วนไหนไหนเล่าสิโบจะได้สั่งทาน
ก็จะมีตัวเนื้อตุ๋นนะครับ
เนื้อตุ๋นก็อร่อยงั้นหนูขอเกาเหลาที่หนึ่งเดี๋ยวหนูจะนั่งกินตรงนี้แหละนะคะเฮียขาเอาแซ่บๆไปนะ
แต่ถ้าเรียกเฮียเขาจะไม่ขายนะครับ
เขาเขียนว่าพี่
เจเจ
เจ๊ก็ได้
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะทำไมเจ๊ไม่บอกหนูล่ะคะ โอ้ยเจ๊แจ้ เอาเกาเหลาให้หนูที่หนึ่งจ้าเจ๊แจ้
ได้ค่ะ
อาลัด
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอยเร็วข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนม
เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยอ่ะอันเนี้ย แก เลิศจริงๆแล้วตลาดคุณยิ้มเนี่ย
ครับ
คนจะคึกคักช่วงเวลาไหนคะ
ช่วงเที่ยงนี่คนพักเที่ยงพนักงานออฟฟิศ
เต็มเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับช่วงเย็นที่คนกลับบ้านเพราะว่าติดกับ BTS อุดมสุข คนกลับบ้านเข้ามา ทานข้าวก่อนเข้าบ้านครับ
ตลาดนี้เปิดจริงๆกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ตี 5เลยครับ
เพราะเขาจะมีของสดขาย
ใช่ครับแบบร้านตอนเช้าอย่างเงี้ยครับเปิดข้าวตอนเช้าแต่ตี 5แล้วก็จะเริ่มซาซาตอนสัก4
อ๋อ
ทุ่ม
4 ทุ่มก็เริ่มปิดเริ่มเงียบไปละเพราะว่าเขาก็มีทางพนักงานออฟฟิศคุณผู้ชม แล้วก็มีพ่อจ๋าแม่จ๋าเด็กๆ
ครับ
ในโรงเรียนก็เดินช้อปปิ้งและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ มีชาวต่างชาติเธอเพราะตรงนี้มันใกล้อ่อนนุช
ใช่ครับใช่
มันใกล้ๆกับ BTS
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอุดมสุข
ใช่ครับ ใช่ครับ
สังเกตจากร้านหลายๆร้านเขาจะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนเต็มไปหมดเลย ในช่วงเทศกาลตอนนี้ปีใหม่ละตลาดของเรานี่ปิดไหม
ครับ ไม่ครับเปิดตลอดทุกวัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะปาร์ตี้หมูกระทงหมูกระทะมาได้เลย
ได้ครับมาได้
เพราะว่าเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ช่วงวันที่
เลยครับมาได้เลย
20 กว่า
23 ถึง 25 ธันวาแล้วก็มีจัดงานปีใหม่ครับเป็นงานปาโป่ง
จัดงานปีใหม่ไปแล้วโอ้ my god วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตั้มมาก ๆ เลยนะที่บุกโกะมาถึงตลาดคุณยิ้ม
ได้ครับได้ครับ คุณยิ้มตลาดคุณยิ้มนะครับอยู่ติดกับ BTS อุดมสุขนะครับมาง่ายมากครับของกินหลากหลายครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะบุ๊กโกะนะคะและรายการตลาดสดพระราม 4 ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ มีความสุขนะคะ ในปีใหม่ปีนี้ปี 68 นะคะ 2568 ค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ทอง ขอให้เดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยและอย่าลืมนะคะ เปิดช่อง 3 กดหมายเลข 33 ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงเย็น ดูรายการตลาดสดพระราม 4 วันนี้เราสองคนและตลาดคุณยิ้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้